สวัสดีครับคุณผู้ชมมาดูกล้วยแบบ แต่ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะคุณผู้ชม นี่อย่างหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่คือกล้วยนี่ครับดูครับ ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆครับนี่ครับ นี่เขาก็ยังเป็นปีอยู่ครับ ดูกล้วยเขาออกมาดูครับ เป็นกล้วยแล้วนะครับ ไม่รู้จักชื่อครับ ไม่รู้กล้วยอะไรครับใหญ่นี่ขนาดเป็นปีเขายังใหญ่นะครับ ใหญ่ใหญ่เยอะแล้วครับ กล้วยเนี่ยครับ ดูไซส์แล้วก็มีไม่กี่ลูกแล้วประมาณ5ลูกนะคุณผู้ชม จะเป็นกล้วยที่ไม่รู้จักชื่อ กล้วยแปลกๆครับ ดูเขาก็ปีเขาก็ใหญ่มากนะคุณผู้ชม ก็เก็บความแปลกๆ เอามาฝากคุณผู้ชมที่รักนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ ดูบรรยากาศครับนี่คือกล้วยครับ